สวัสดีจ้าทุกคน มาเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดอุ้ยยุงกัดหน้าผากอื้อยุงบ่
Är det mosquito?
อ๋อ ยุงพี่น้องกัดหน้าผากเธอเลอะเลย ใครว่าดอกท่านได้ไงพี่น้อง เบิ่งนี่จ้ะเบิ่งดอกนี่พี่น้อง เห็นนะ เอ้ย แม่ก็สวยเลยแล้วพี่น้อง มาเมื่อนั้นหนึ่งท่านได้มีเลยพี่น้องมาเมื่อนั้นนี่หืมสิได้กระตนี่จ้าพี่น้องเมื่อนั้นมายังตุปุติปิมื่อนี้ขึ้นบักหลายเลยพี่น้องเฮาก็สิเลือกเก็บเอาตั้งแต่ดอกที่เฮาว่าอันนั้นได้เนาะพุ่นน่ะพี่น้องป๊าดพี่น้องเห็นนะหืมดูจ้าพี่น้อง ขอเก็บเอาดอกใหญ่ๆนะจักหน่อย นี่ดอกนี้พ่อพัดแล้วพี่น้อง มันก็พ่อพัดแน่เราเด้เนาะพี่น้องเนาะย้อนเนาะพี่น้องเลยอยู่จ้าทุกคนจ้า นี่ดอกบางใหญ่เลยพี่น้อง เป้งๆ นี่ โอ้ย ดอกเป้งๆเลยพี่น้อง นี่ โอ้ย พี่นะ ไม่ใช่เบบีแล้วนะเนี่ย เนี่ย ถ้าเป็นสาวก็สิบเจ็ดสิบแปดนะจ๊ะ เนี่ย อืม ถ้าเป็นสาวก็สิบเจ็ดสิบแปดจ้ะ ไม่ใช่เบบีเลยพี่น้องป๊าดขาไหมพี่น้องขาบักยาวเลยขายาวๆเลยจ้ะเพิ่นได้ลักขึ้นเนาะพี่น้องเนาะอืมอืมปาดปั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 ดพี่น้องพ่อใหญ่เราย่างออกก่อนอีกแล้วไม่ใช่เบบีเลยตรงเนี้ย อืม อืมหยุมเอาสิเป็นหยังล่ะพี่น้อง อืมพี่นะ พี่นะ ปาดพี่นะ มันจะเต็มกระตาแท้ละมื้อนี้พี่น้อง พี่นะ อืม อืมอุ้ยได้มีเก๋
Mm. Mm.
อืม
Det är en macka.
<laughs> หลายดอกเลยเด้ล่ะพี่น้องกลุ่มนี่ อุ้ยขายาวอยู่ตัวนี้ ขายาวๆ ขายาวๆเลยพี่น้องพี่น้องพี่นะจ้ะ พี่ พี่นะ คุณน่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมีเก๋ติตา ต้องบักหลายหนึ่งบ่เห็นพะนะ พี่น้อง ตุปุ ตุปุเลยพี่น้อง ตุปุเลย
Mm. Jag tog ner den någonstans.
ฮะ ขยับอีกจักหน่อยขาตั้งกล้องแบบนี้ พี่น้อง ว่าเสียมาเอาพ่อไปผัดคือเอาหลายแท้เนาะบาดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ว่าจะมาเอาแต่พอผัดน้อยๆบ่เอาไปหลายซั่นวะ คันเห็นแล้วก็อดบ่ได้ก็จกเอาพี่น้อง ปาดขาแม่ขาอวบๆเลยพี่น้อง พี่นะจ้ะ หยุมมาเลยพี่น้อง ย่านถือดอกน้อยมันคือกันล่ะพี่น้อง เอาไว้ถ้าเก็บรอบรุ่นอีก อือฮึคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ได้กะต่าหนึ่งพี่น้องอืมดอกใหญ่อยู่เด้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เด้อพี่น้อง สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้ะพี่น้อง สิพาไปอีก ว่าเฮาสิไปป่าใดนี่จ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า กะต่าหนึ่งเต็มๆนะจ้ะพี่น้อง <laughs> กะต่าน้อย